สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อันนี้เป็นงานแรกของวันนี้นะและน่าจะมีแค่งานเดียวของวันนี้นะครับ อย่างพระที่เพื่อนๆพี่พี่ๆดูในวันนี้ตอนนี้เนี่ย ก็คือเป็นวัดปากน้ำรุ่นแรกนะครับ องค์นี้เป็นรุ่นแรกพิมพ์ที่ห้านะครับ น่ารักดีบ้านๆเลยนะครับ วันนี้ขับรถมาเช่าที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เมืองแปดริ้ว เมืองแปดริ้วนะครับ ฟอร์มน่ารักดีนะครับ ก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ส่งรูปมาทาง ไลน์ แอดนะครับ เบอร์ ศูนย์หกห้า นะครับ เจ็ดสองเจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ผมพิจารณาเสร็จแล้วก็บอกกับทางพี่เข้าไปว่าเอ่อเบื้องต้นดูแท้นะครับ ที่เหลือขึ้นอยู่กับสภาพและราคา นะครับ ก็นัดเจอกันในปั๊มปตท.ตรงข้ามโรบินสัน นะครับ แห่งเมืองแปดริ้ว ก็ได้นิมนต์มานะครับ อย่างที่ดูนี้เขาเรียกเป็นพระผงของขวัญวัดปากน้ำรุ่นแรกนะครับ อันนี้พิมพ์ที่ห้า นะครับ ฟอร์มน่ารักดีนะครับ เลี่ยมโบราณโบราณ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่มีท่านใดที่มีพระเครื่องดีๆอยู่ที่บ้านนะครับ อยากจะแบ่งให้ผมเฉินปากน้ำบูชาเนี่ย ผมยินดีรับเช่าถึงบ้านทั่วไทยเลย นะครับ เบอร์ผมนะครับ ศูนย์หกห้า นะครับ เจ็ดสองเจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์มือถือเลยนะครับ ก็ยินดีรับใช้ถึงบ้านเลยนะครับ อยากได้เท่าไหร่ก็ศึกษาราคาทำการบ้านดีๆ ขอให้ตั้งใจขาย ผมตั้งใจซื้อแน่นอนนะครับ ซื้อง่ายไม่งองแงไม่งี่เง่า ยินดีรับเช่าถึงบ้านไม่เอาเปรียบกัน นะครับ อย่าลืมนะครับ มีพระเครื่องดีๆอยู่ที่บ้านนะครับ เก็บไว้กลัวลูกหลานไม่รู้ค่า อยากจะมาให้เช่าเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินไปลงทุนหรือต่อยอดธุรกิจ หรือว่าเอ่ออิ่มตัวจากการสะสมพระเครื่องแล้ว อยากจะเปลี่ยนเป็นเงินก็ยินดีรับใช้ถึงบ้านเลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้สู้ๆ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวัน สวัสดีครับ